สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองห้าหก หก ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวระดับสูงโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์ห้าจุดเจ็ดเจ็ดสาม จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบหกจุดสี่แปดสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากสถานการณ์สู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่ตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นแม้สถานการณ์ยังไม่ได้ขยายวงกว้างไปสู่ชาติอื่นๆแต่การสู้รบยังคงดำเนินและมีการเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องหลังมีการยิงโต้ตอบกลับล่าสุดกองทัพอิสราเอลสามารถยึดคืนชายแดนอิสราเอลกาซาได้แล้วด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก ศูนย์จุดสามศูนย์ ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ตันด้านเงินบาทเช้านี้แข็งค่าเป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตประจำเดือนกันยายนนอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาและยังคงแนะนำให้ติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดของอิสราเอลและกลุ่มฮามาสอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ส่งผลต่อราคาทองคำในขณะนี้แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองห้าหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ สาม ครั้ง ราคาครั้งที่สามปรับลดลงมาอีก ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ